สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านสาธิตวิทยุเราก็ได้รับเกียรติจากโซนอริบบ้านะครับ มาจัดเครื่องเสียงโชว์ชุดหนึ่งนะครับ ที่หน้าร้านสาธิตนะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายกันนะครับว่าสินค้าที่มาโชว์วันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนพพลนะครับจาก Aura Visual System นะครับ วันนี้มีเป็นบอร์ด Control Lighting นะครับจาก Chamsys จากอังกฤษนะครับ ซึ่งบอร์ด Chamsys จะมีอยู่ด้วยกัน 2 โมเดลนะครับ จะเป็น Quick Q กับ Magic Q สำหรับMagic Q นะครับสำหรับ เหมาะสำหรับงาน touring ซึ่ง สามารถต่อเอาได้สูงสุด 48 เอาเลยนะครับต่อได้ทั้งเป็น ArcNet หรือว่า เป็น stream อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วน หน้าตาของบอร์ดนะครับ ก็จะมีการเลือก fixture ก็จะเป็นแบบ touch screen นะครับ แบบนี้ สามารถเลือกสี อย่างนี้ หรือว่าเราจะเช็คสามารถสร้างworkspace ให้ ดูสวยงามได้แบบนี้ แบบนี้ เราก็เลือก workspace ที่เราต้องการอยากทำงานนะครับ ก็จะมีสามารถเอาไฟรูปไฟอะไรต่างๆ มาใส่อย่างนี้ เวลาเล่นมันก็จะเปลี่ยนสีตามอะไรเงี้ยนะครับ
โอ้ล้ำสมัยมากครับ
ครับผม ก็สไลด์ หน้าจอก็มองชัดเจนนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ
ครับ
เป็น Quick Q นะครับ ก็จะเป็นจอ touch screen เหมือนกัน หน้าจอก็จะดู interface ก็จะดูง่ายๆ แบบนี้นะครับ ซึ่ง วันนี้เอาโคมไฟของทางร้านสาธิตวิทยุเอามาต่อกับบอร์ด ซึ่งสามารถต่อได้เลยassign ง่ายๆ อันนี้คือเป็นโปรแกรมคร่าวๆที่เราเอาลองใส่ไว้นะครับ
ครับ นี่คือระบบ Lighting นะครับผม
ใช่ครับ ก็คือมาทั้งหมดสไลด์ playback ก็จะมาทั้งหมด 10 สไลด์นะครับ สไลด์ fixture แล้วก็เป็นสไลด์ของ กรุ๊ปของ fixture ก็ให้มาทั้งหมด 20 สไลด์ หน้าจอก็ interface ต่างๆ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็มีอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอันต่อมานะครับจะเป็นQuick Q Rack นะครับ หน้าตาก็คือเล็กๆ แบบนี้เข้า rack ง่ายๆ แล้วก็ สามารถ มีโปรเจกต์ที่ว่าไปงานโรงแรมหรืองานโรงเรียนที่ไม่ต้องการมีสไลด์ แต่ว่าให้มีปุ่มที่ wall plate ตามห้องก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับบอร์ดChamsys Quick Q Rack นะครับ
ครับ
โอเคครับ
ก็ประมาณนี้นะระบบ Lighting ที่เอามาโชว์หน้าร้านสาธิตวันนี้นะครับผม
ก็ประมาณนี้ครับผม
จาก Chamsys นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับระบบเสียงนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเกินจากโซโนริบานะครับ วันนี้ก็มานอกพื้นที่กันเล็กน้อยครับ มาโชว์ system ของเราที่สุราษฎร์นะครับ ร้านสาธิตวิทยุนะครับ วันนี้เอาอะไรมาบ้าง เอา ลำโพงกันก่อนเลยลำโพงผมเอา DB Technology นะครับ ES 1203 มา ตัวนี้จะเป็น 4 นิ้ว 8 ดอก เป็นชิ้นละ 4 นะครับ 4 4 เป็นลำโพงคอลัมน์นะครับ สามารถทำเป็นสเตอริโอและโมโนได้ด้วย ส่วน sub ก็เป็น 12 นิ้ว 2 ดอกเรียงกันอยู่เป็นแบบครับผม ตัวนี้เสียงดังใช้ได้เลยทีเดียว อีกตัวหนึ่งเป็นน้องเล็ก ตัวนี้จะเป็น 3 นิ้ว 4 ดอกเหมือนกัน 4 ดอกเหมือนกันจะคือดอกจะเล็กกว่า แล้วก็ sub จะมีแค่ 12 นิ้วเป็นดอกเดียวนะครับ เสียงก็โอเคเลย ส่วน system วันนี้เรา ค่อนข้างจัดมาเต็มที่เลยเหมือนกัน ถ้าใครสนใจ ALLEN&HEATH ติดต่อได้ที่สาธิตวิทยุนะครับ ตอนนี้เป็น exclusive dealer เลยนะครับ สามารถมาสอบถามได้ ก็ตอนนี้วันนี้ผมเอาตัว CTI 1500 เป็นไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้สามารถ touring ได้เป็นน้ำหนักเบาข้างๆเป็นไทเทเนียม เอา Mix Rack เป็น DM 48 ครับผม แล้วแถมท้ายด้วยตัวการ์ดดันเต้ใช้เป็นระบบซาวของเรานะครับ เป็นแบบเอา input เข้ามาจากคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็ แถมท้ายด้วยเรามี pre ที่คุณภาพสูงสุดตอนนี้ในโลกไลฟ์นะครับ ก็คือตัว Prime นะครับ ก็จะมี Input Output เอามาให้ลองเล่นกันครับผม ครับ
โอ้วันนี้จัดเต็มเลยนะครับ
จัดเต็มเลยนะครับผม
มาชุดใหญ่เลยนะครับ จากโซนอริบ้านะครับ ว้าวอะไรอย่างนี้นะครับ สินค้ามาชมได้ที่ร้านสาธิตนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งกันได้นะครับ
ใช่ครับผม
โอเค ก็ขอขอบคุณโซนอริบ้ามากเลยนะครับ ที่มาจัดโชว์ในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ